Risa Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Risa มาแพ็คมะม่วงกวนนะคะ แพ็คมะม่วงกวนขายหน้าร้านค่ะ มะม่วงกวนได้มาจากบ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่กวนเองค่ะ นี่ค่ะ กวนแล้วก็อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ หวานมากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ม้วนมาเรียบร้อยนะคะ จากนั้น Risa ก็นำมาใส่กล่องค่ะ แพ็คเป็นกล่องๆนะคะ ทำกล่องละ 20 บาทค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาแพ็คมะม่วงกันต่อนะคะ เรากะปริมาณเอานะคะ ไม่ได้ชั่งกิโลนะคะ เพราะว่าเราทำเองเนาะ ก็เลยกะให้ดูเหมาะสมกับราคาค่ะ แต่ก็ดูเยอะมากเลยนะคะ 20 บาทให้เยอะมากเลยค่ะ ประมาณ 7-8 ม้วนได้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 บางกล่องก็ 7 บางกล่องก็ 8 บางกล่องก็ 6 นะคะ บางกล่องม้วนใหญ่ม้วนเล็กเนาะ ทำความเหมาะสมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน แพ็คมะม่วงกวนเสร็จแล้วค่ะ ได้ทั้งหมด 40 กล่องค่ะ เดี๋ยวจะวางขายหน้าร้านนะคะ กล่องละ 20 บาทเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันก่อนนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ Risa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ